วันนี้ก็มีมาทำธุรกรรมโอนทรัพย์เข้าที่กรมที่ดินนะคะ ก็เลยได้โอกาสพาเพื่อนๆมาดูที่กรมที่ดินว่าเวลาที่เราจะโอนทรัพย์ที่กรมที่ดินเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง เอกสารที่ต้องเตรียม การจองคิว และในการทำธุรกรรมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในวันโอนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ คือกรมที่ดินน่ะก็ถือว่าเป็นหน่วยงานราชการที่เป็นตัวกลางระหว่างคนซื้อกับคนขายได้มาทำธุรกรรมเปลี่ยนกรรมสิทธิ์กันนั่นเองค่ะ คือเวลาที่เรามีการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินห้องชุดบ้านใดๆนะคะ เราก็จะต้องมาทำธุรกรรมกันที่กรมที่ดิน กรมที่ดินเนี่ยมีด้วยกันหลายที่ แต่ละที่ก็จะดูแลในแต่ละเขตที่ต่างกัน เช่นกรมที่ดินห้วยขวางนะคะ ก็จะดูแลทั้งเขตห้วยขวางดินแดง ราชเทวีพญาไทอย่างเงี้ย คือหนึ่งสำนักงานกรมที่ดินดูแลหลายๆเขต ในการที่เพื่อนๆซื้อทรัพย์ที่เขตไหน เพื่อนๆก็ต้องเช็คว่าทรัพย์ที่เราซื้อมันจะต้องไปโอนที่กรมที่ดินไหนค่ะ เขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้ให้ในเว็บไซต์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำถามนะว่าจริงๆแล้วเราต้องโอนทรัพย์ของเราอะที่เขตที่รับผิดชอบเท่านั้นเลยไหม จริงๆแล้วไม่จำเป็น แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกมาโอนที่เขตที่เขาดูแล เราไปโอนที่เขตอื่นถามว่าได้ไหม ได้ แต่มันจะมีความยุ่งยากและใช้เวลานาน เพราะว่ากรมที่ดินที่เราไปเขาก็ต้องมีการคุยกัน มีการส่งเอกสาร การขอเอกสารกันกับกรมที่ดินที่ดูแลทรัพย์ของเรา เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือเราก็ไปทำธุรกรรมกรมที่ดินที่ในเขตของเราก็จะง่ายและรวดเร็วกว่านั่นเองค่ะ ในการจองคิวนะคะ เรามีด้วยกันสองวิธีด้วยกัน เราสามารถที่จะจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ได้ค่ะเพื่อนๆ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน คิวแลนด์ แล้วเราก็ระบุวันสำนักงานกรมที่ดินเขตไหนให้เรียบร้อย แล้วก็ยื่นเอกสารออนไลน์ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกจองออนไลน์นะคะ เราก็มาที่กรมที่ดิน แล้วก็มากดตู้คิวตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็รอเขาเรียกคิว เพื่อที่จะยื่นเอกสารที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนวันโอนจริงนะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมให้พร้อม เวลามาโอนจริงที่กรมที่ดินจะได้ราบรื่นนะคะ สำหรับคนโสดง่ายมากค่ะ เพื่อนๆ เตรียมบัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริงนะคะ และที่สำคัญถ้าเป็นการโอนห้องชุดนะคะ เอกสารที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบปลอดหนี้ ทางเจ้าของเขาก็จะไปดำเนินการขอที่นิติ เพื่อเป็นการมั่นใจว่าห้องนี้ไม่มีหนี้ค้าง เอกสารตัวนี้สำคัญมากสำหรับการโอนห้องชุดค่ะ สำหรับคนที่สมรสแล้วนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริงของเราและคู่สมรส แล้วก็ต้องมีใบจดทะเบียนสมรสค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่คู่สมรสเราไม่มา เราก็สามารถใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสเรา แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือใบยินยอมมอบอำนาจของคู่สมรสค่ะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินได้เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะ แค่เราต้องมีหนังสือใบมอบอำนาจนั่นเองค่ะ โดยใบมอบอำนาจนี้เราสามารถที่จะไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะคะ ต้องเป็นใบมอบอำนาจของกรมที่ดินเท่านั้นด้วยนะคะ และสิ่งที่เราต้องระวังห้ามพลาดเลยก็คือลายเซ็นที่เราเซ็นต้องเป็นลายเซ็นที่ตรงกับลายเซ็นที่เราเคยให้ไว้กับกรมที่ดินนะคะ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเราเคยเซ็นลายเซ็นไหนเราสามารถที่จะมายื่นเรื่องขอตรวจเช็คดูก่อนวันโอนได้นะคะ เพื่อที่พอถึงวันโอนแล้วจะได้ราบรื่นไม่มีปัญหาค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ ซึ่งปกติจะคิดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินกรมธนารักษ์ค่ะ แต่ปีนี้ยังอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ถึงสิ้นปีเขาลดให้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ก็คือล้านละ หนึ่งร้อย บาท สอง ค่าอากรสแตมป์ค่ะ จะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายหรือราคาประเมินกรมธนารักษ์ค่ะ โดยเอาตัวที่สูงกว่ามาคิดนะคะ ค่าอากรสแตมป์จะเสียก็ต่อเมื่อเราถือครองทรัพย์นี้ เกิน ห้า ปีไปแล้ว หรือย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่เนี่ยเกิน หนึ่ง ปีค่ะ เราจะเสียแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราถือครองทรัพย์นี้ไม่ถึง ห้า ปี หรือย้ายทะเบียนบ้านเข้ามา แต่ยังไม่ถึง หนึ่ง ปี เราจะเสียเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะแทนนะคะ ซึ่งจะแพงกว่ามากเลยหลายเท่าตัวอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้ก็คือจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการถือครองของเรานะคะ สี่ ภาษีเงินได้ค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าของหรือผู้ขายที่รับผิดชอบในค่าใช้จ่ายส่วนนี้ค่ะ เขาเป็นเงินได้ที่ทางเจ้าของได้รับ ซึ่งการคำนวณภาษีเงินได้นี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการถือครอง ยิ่งเราถือครองนาน ภาษีตรงนี้ก็จะยิ่งสูง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในการหักมันจะน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ไป max สุดที่ปีที่แปดค่ะ แล้วก็จะเป็น flat rate หลังจากนั้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือค่าจดจำนองค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นถ้าในกรณีที่ผู้ซื้อมีการยื่นขอสินเชื่อค่ะ โดยปกติจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ก็คือล้านละ หนึ่งร้อย นะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเตรียมเป็นเงินสดมาชำระก็ได้ หรือจะโอนก็ได้ แต่ถ้าจะเป็นบัตรเครดิตเนี่ย ก็จะถูกชาร์จนะคะเพื่อนๆ แต่มันก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเงินมาให้พร้อมนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ก้อยเล่ามาทั้งหมดนี้จริงๆมันขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบส่วนไหนบ้าง ถ้าใครนะคะชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ก้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย